แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาครับชาวบ้านเนี่ยให้ข้อมูลว่ามีงูจงอางตัวใหญ่มาจุดนี้แล้ว1ตัวเลยคาดว่างูจงอาง2ตัวนี้มันมาตามหาเพื่อนที่หายไปมันน่าจะรู้จักกัน
อ๋อฮะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็เจอ1ตัวไงแล้วก็จับไปแล้วแล้วมาอาทิตย์นี้
ถามมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เจออีก2ตัวชาวบ้านก็คาดการณ์ไปเองนะครับช่วงนี้ชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่าเจองูบ่อยมากเพราะว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์โอ้โหยอมใจชาวบ้านอ่ะคืออยากดูก็อยากดูนะกลัวก็กลัวเพราะฉะนั้นปีนต้นไม้ส่องดู8ชั่วโมงเต็มๆอ่ะ
ครับ
กว่าจะจับ2ตัวนี้ได้
ใช่ฮะ เดี๋ยวพักครู่เดียวจากเรื่องงูมาดูเรื่องคนฮะเพื่อนบ้านสองฝากฝั่งกันควรจะเป็นเพื่อนบ้านกันแต่กลายเป็นคู่อริคู่กรณีกันอัดคลิปแล้วมีเรื่องด่ากันสาดเสียใส่กันทุกวัน
บอกมานี่
Tech Trading Group พัฒนานวัตกรรมใหม่ ยกระดับกระบวนการผลิตแป้งข้าวชนิดโม่น้ำ เปิดตัว Max Series RFPC แบรนด์ฝีมือคนไทย หวังเจาะกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการ SME ชูจุดขายปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้หลากหลาย สามารถแปรรูปข้าวได้หลากหลายชนิด อาทิ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวนึ่ง ข้าวญี่ปุ่น เป็นต้น มีกรรมวิธีการผลิตที่ทำให้คุณภาพของแป้งข้าวมีความละเอียดสูง ต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้แบบทวีคูณ รับผลิตและจำหน่ายแป้งข้าวเกรดพรีเมียมในแบรนด์ Max Flower อีกด้วย เตรียมทำตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ทั้งในประเทศและทั่วโลก ตั้งเป้าสร้างรายได้ 20,000 ล้านใน 10 ปี
เราเน้นมากก็คือเรียก compact unit ครับ สามารถผลิตได้ปริมาณ 75 กิโล 150 กิโล หรือ 2 กิโลต่อชั่วโมง เกิดว่าเราเริ่มสร้างนวัตกรรมขึ้นมาแล้วก็กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์และวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนำข้าวมานะครับแปรรูปเป็นแป้งเนี่ยก็สามารถเพิ่มยกระดับราคาได้ด้วยเพิ่มมูลค่าได้ด้วยชาวนาเองก็จะมีทางเลือกใหม่นะครับ
ประกันสุขภาพต้องมี OPD ด้วยนะคะ
OPD คุ้มครบจบหายห่วง
เติมความห่วงใยให้กันทุกวันที่ต้องห่างบอกกันบ่อยๆ
การบ้านยังไม่หมด
โอวัลตินมีวิตามิน B12 สูง 3 เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอวัลติน
ทุกการเดินทางคือเครื่องพิสูจน์ความเชื่อมั่นที่มีให้กัน ยิ่งผ่านไปนาน ยิ่งทำให้รู้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุด ขอบคุณคนไทยกับช่วงเวลาดีๆ ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน แล้วมาสุขกับสิ่งที่เรามอบให้มิตซูบิชิมอเตอร์สในประเทศไทย ฉลอง 60 ปี แจก 60 ล้าน ซื้อรถมิตซูบิชิรุ่นใดก็ได้ลุ้นรับทองคำหนัก 60 บาท และของรางวัลมากมาย จับรางวัลครั้งแรกสำหรับผู้ที่ออกรถภายใน 31 มีนาคม หมดเขต 31 ธันวาคมนี้
บิโคล่ามีจำหน่ายในกว่า 20 ประเทศทั่วโลก อีกทั้งยังสร้างความสดชื่นให้ผู้บริโภคสดชื่นด้วยรสชาติใหม่ๆเสมอ
รสชาติอร่อยเสมอ
สดชื่น มันแบบว้าว
ฉลองตรุษสุดสบายพบง่ายในที่เดียวที่โลตัสแผนกอาหารสดลดทันที 50 บาท และอั่งเปาท้ายใบเสร็จรวม 100 บาท เพื่อซื้อในครั้งถัดไป ไก่เนื้อต้มขนาดใหญ่ ซื้อตัวที่ 2 ลด 50%ผลไม้เสริมเฮงส้มแมนดารินกิโลละ 55 บาท ถึง 10 กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ คอลลิจิ คอลลาเจน จากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
8:17 นาทีนะครับคุณผู้ชมจะพาไปดูคลิปปะทะเดือดนะฮะเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นเพื่อนบ้านกันแทนที่จะรักใคร่ปรองดองครับแต่ว่ารอบนี้เป็นการด่าสาด
ครับ